สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ เปิดทางให้รถเครื่องปั่นเข้ามาก่อน
ส่วนนะไอ้คนก็พี่แมนก็พิจารณาด้วยนะพี่แมน โทรหาหลาน โทรหาอา เอาคู่ โตโตโต มาทุกวัน มาทุกวัน โดนทุกวันใช่ไหม อาแมนโทรมาแล้ว อาโทรมาถามว่าเป็นไงบ้าง ผมมาเจ็ดมื้อถึงฝนซุมื้อ
มาสมัครมื้อฝนเนาะ มาสมัครมื้อฝนเนาะ
โอ้
เจ้
มีผู้สาว มีเอฟซี มีคนซัพพอร์ตเลย มีคนเลี้ยงแล้วนะ
มีเจ้แล้วติ เจ้เลี้ยงแล้วติ โอ้
เจ้หลงเนี่ย อาเฟิ่นกับอาหลงอ่ะ
เจ้บิวตี้
เจ้อาเฟิ่น อาเฟิ่นกับอาหลงไหม
เออ อันนี้อาเฟิ่น แล้วก็สาขาเบาเนาะ
สภาพมา เฟิ่นกินอะไร จะไปเซเว่นมาสะ โอ้ย พี่แม่นี่นี่หว่า ไอ้เลยเฟิ่นนี่แหละบิวตี้เรา
เออ อาเฟิ่นกับอาหลง
กับอาหลงอ่ะ
โอ้ เจ๊หลง เจ๊บิวตี้มันเงินไหลดอก
คู่กันแล้ว
บอกไปพี่น้อง โอ้ย ม้วนเดี๋ยววะ
เพิ่น อย่าลืมเด้อ มื้อแลงข้าวกล่องสองกล่อง
โอ้ เขาเซเว่นเลยเตี้ย
ไว้ท้ายรถผมละ
ลมบ่ล่ะ ลมบ่ล่ะ คือบ่ออกซ้ายอีก เว้ย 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 เสียวเถอะวะ มาได้อยู่ มาอีกหลาย อีกหลาย มา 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 มาอีก มาอีก เออ ปาดโธ่ ของแท้เด้อวะ เปิดท้ายบ่
พอดีเลย
เสียงดังฟังสัตว์ฟาดอีแม่มาเถอะเบิ้งห่านบังไฟคือมาเถอะเบิ้งอันห่านหมอลำก็ได้นะมาเบิ้งห่านหมอลำพร้อมนี่จะไม่ได้เปรียบหมู่จ้างพร้อมได้เบิ้งตั้งห่านพร้อม
เห็นสุแนวแต่ว่าสิบ่ได้อยู่ได้บ่ได้สิได้กลับ
เห็นสุนี่ เนี่ยยังไหวกันวางสัตว์
อยู่ปะไทย
มาต้นเงินน้ำเพิ่นดิแม่
จ้ะ
เดินทางปลอดภัย
เบิ่งแต่ห้านเก่าล่ะว่าซั่นดอกว่าเบิ่ง
<laughs> จ้าสาธุสาธุ <laughs> อยู่เบิ้งสะก้อนไหนๆก็ได้มาแล้ว
ตัวจริงว่าเฒ่าหรอกเนาะอยู่นั่นคือยังเฒ่าว่าติ
นี่เป็นจริงอย่างอยู่ดิ
หือ ไปไป
พอแหลมเราป่วยเราอยู่สมเด็จพุ่นเด้อนี่
ที่
เราไปเรียนแนวนี่ละเราไปจวดนี่ละพระเจ้ามาหับตั้งแต่มื้อเช้านี่ไปจวดบังไฟแล้วแต่เรามีความสุขเราก็เราไปสะดอกมาแม่ผู้หญิงมากกับตะเกากับตะเวนตกดินแล้วครับอันสิมาอีหลีกับตะเวนกับแม่นมือวันพฤหัสไหว้พระแม่นครับเขาก็สิมาคำๆหมดแล้วเขาหานอนเขาซุ่มนี่ซุ่มบ่หลับบ่นอนหรอกซุ่มมาก่อนนี่จ้า <laughs> ซ้ำนี่ล่ะคันเฒ่าก็นี่เขาก็บ่เอาแต่ไม่แต่พอยังแหลมแต่เขาเอาผู้เฒ่า75แล้วผู้อื่นเนี่ยฮะยายจืนออกแล้วตัวครับแม่นยายจืนออกแต่โควิดพุ่นน่ะโควิดแล้วก็บ่มาเลยเขามามื้อแลงจังสิมาฮอดแกเข้าบ้านแวะนอนเฮือนซะก่อนรถส่วนตัวเขาจวดมาได้บ่อยพ่อใหญ่แหลมบ่แม่นส่วนตัวเด้เขามาหับไปเล่นบั้งไฟอยู่สมเด็จพุ่นน่ะมาหับแต่มื้อเช้านี่โอ้พ่อใหญ่ลี่มาหับมื้อเช้านี่พุ่นละไปล้างหูบั้งไฟอยู่ไสบุสมเด็จพุ่นน่ะเจ้าน้อยเพิ่นสิบ่เพิ่นแห่บั้งไฟเข้ามานี่บ่นี่ฮะบ่เพิ่นแห่บั้งไฟเข้ามานี่ซ้ำจิล่ะอันเดไปที่กลางนะเจ้าฮะบ่นั่นล็อกนี่ล็อกกงม่วงนี่ละล็อกต้นมะม่วง บีบฮอดหลายปานใดล่ะเนี่ย โอ้ย ฉุยคิ้วปัดเลยเว้ย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าชุดไหนเนี่ย
พูดแล้วครับ ยื้อออกไปอีกประมาณจัก นั่นแหละ หมอนั่นยืนนะครับ พุ้นละหมอนั่นยืนฟ้อหน้า
ท้ายรถบ่
บ่ถึง บ่ถึง
มองได้ลุงที่ผมนะ
ประมาณโซนเหล็กน่ะ ฟ้อหน้า แต่ว่าเวทีใหญ่อยู่นี่ แม่นครับ โซนเหล็ก โซนเหล็ก ครับ ฟ้อหน้า แม่น มันเป็นแหลมออกไปดอกครับ
มองแหลมฮอดนี่ติบ่
แม่น แต่ว่าเวทีนี่มันฮอดนี่แหละ ฮอดเวทีอันนั้นมันฮอดนี่แหละ ฮอดอัน ฮอดนั่งร้านวางอยู่นั่นน่ะ
พอดีหมู่บ้านพอดีเขามานี่บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดไปเลย บ่ต้อง
ครับ บ่สิ
เพราะว่ารถบั้งไฟเขามาบ่ได้ ผมสิบ่ให้เขาเลย
โอ้ มีแต่นางฟ้อน ครับ เดี๋ยวผมสิถอยเข้ามาให้มันนั่นหลังกกม่วงพุ้นล่ะ เดี๋ยวให้เขามาก่อน เดี๋ยวทางนี้แล้วเขาก็ออกแล้วครับ รถเขาสิวนออกทางนี้แหละ
มาจอดข้างหลังเนาะ
ครับ ไปจอดอยู่ถนนข้างหลัง แต่ว่าเที่ยมองรถว่ารถมีรถน้อยจอดอยู่แถวนี้ว่าซั่น รถมันออกไปบ่ได้ วนออกไปบ่ได้
เขามาเบิ่งอันนี้แค่
ครับ
เอา โอเค โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเขาวนออกเส้นนี้แหละ
ประเภทอันล้อมเนี่ย ล้อมหมดเลยบ่
ใส่ด้านหลังสิ
สังกะสีล้อมนะ
ล้อมหมดแล้วครับ เอามาสั่งเพิ่นเอาครับ สังกะสีมาสั่งเพิ่นเอา ว่าเสียเขาจะเอาล้อมไปใส่
ล้อมหมด เสียปัดนี่แหละครับ
ครับ
เอา โอเคครับ โอเค
ครับผมครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง